อย่าลืมวันพระนะโยม คนเราเกิดมาก็มีความปรารถนาต่างๆกัน บางคนก็อยากมีเงินมีทอง มีลาภมียศมีสุขสรรเสริญ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ชาวโลกเนี่ยก็จะต้องมีความปรารถนา เช่นปรารถนาอยากได้บุญ ปรารถนาที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า นะกหาปณะวเสนะ ติตติกาเมโชวิชติ แปลว่าแม้ฝนตกลงมาเป็นแก้ว เป็นแก้วแหวนเป็นเงินเป็นทอง แต่ความอยากของคนก็ไม่มีที่สิ้นสุด คือมีความอยากได้อยู่ตลอด มีความปรารถนาอยู่ตลอด นี่ความอยากได้ของเรา บางคนก็สมปรารถนา บางคนก็ผิดหวัง แต่คนที่ปรารถนาอะไรแล้วได้เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นผู้ที่เคยให้มาก่อน หรือมีที่มาที่ไปของแต่ละคน บางคนปรารถนาอยากมีนั่นมีนี่ แต่บางทีก็ไม่อยากได้ แต่ก็ได้ เช่นว่าความเจ็บ ความป่วย ความแก่ ความตายเนี่ย ไม่มีความปรารถนา แต่มันก็ต้องได้แน่นอน เราอยากได้อะไรเนี่ย ท่านบอกว่าเราก็ต้องนึกถึงทานที่เราให้ ทานที่เราให้เนี่ยป้องกันความยากจน หรือทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือความอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรามีความเดือดร้อน พอเราจะประสบความสำเร็จหรือจะได้อะไรก็มีอันต้องเป็นไป ต้องให้อดจากได้ในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะเราเองก็ไม่อยากให้คนอื่นได้เหมือนกัน เหตุนั้นผู้ที่ปรารถนาอยากจะได้สิ่งต่างๆ ตามความตั้งใจของตนเองเนี่ย ก็ต้องมีมุทิตา ก็คือความพอยินดีเมื่อคนอื่นเขาได้ดี ยินดีเมื่อคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ เราจึงจะได้บ้าง เหตุนั้นเขาจึงให้ทานไว้เพื่อต้องการที่จะได้มีความร่ำรวยหรือสมปรารถนา